แต่ถ้าคุณตี trend line แล้วลงมาตรงนี้ยังไม่หลุด trend line แปลว่าขานี้ยังไม่จบ เวลาคุณวัดระยะว่ามันจะถอยลึกเท่าไหร่ คุณวัดแค่ท่อนบน แต่ถ้าตก trend line เมื่อไหร่ คุณต้องวัดจาก high มัด low ถึงอันล่าง เป็นความสูง ที่คุณจะวัดว่ามันถอยได้ลึกเท่าไหร่ เบรกแนวรับแนวต้าน มันจะมี สาม อาการ อาการแรกวิ่งมาปั๊บทะลุเส้น ทะลุเส้นแล้วถอยมาหาเส้นแล้วไป อาการที่สองชนเส้นแนวรับแนวต้านถอยแล้วก็ข้าม อาการที่สามขย่มเส้นครับ ชนข้ามถอยมาอีกทีแล้วค่อยไปนะครับ จะมีอาการให้คุณเห็นแบบนี้ เวลาที่ราคามันจะวิ่งผ่านแนวรับแนวต้านจริงๆ หรือวิ่งผ่าน trend line ด้วย ก็จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ คราวนี้ความลึกในการพัก อันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ ถ้าลึกประมาณหนึ่งในสาม หรือว่าถ้าเป็นเทคนิคลึกๆจริงๆ เขาใช้เส้น Fibonacci ก็คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยถอยไม่เยอะ ถอยน้อยประมาณหนึ่งในสาม ถ้ากลับตัว จะรู้ได้ไงว่ากลับตัวแล้ว อย่างที่ผมบอกเวลาพักมันต้องมีสามขา พอคุณเห็นสามขาคุณตี trend line กด เบรก trend line เมื่อไหร่แปลว่าจบชุด ก็คือชุดพักจบแล้วที่เหลือมาลุ้นว่าจะไปแค่ไหนนะครับ ดังนั้นถ้าเบรกถอยน้อยมีโอกาสขึ้นได้แรง ถอย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสขึ้นได้แรง ถอยลึก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองส่วนสาม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสขึ้นแล้วเบรก new high จะไปได้ไม่ไกลครับ ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าถอยลึกมาก หลุดเสร็จ สองส่วนสาม ลงไปแล้ว อันเนี้ยโอกาส new high ยังยากเลยนะครับ โอกาส new high ยังยากเลย มันการที่ราคาหุ้นดันขึ้นมาแล้วถอยกลับลงมาแบบลึกกว่า สองส่วนสาม โอกาส new high ยาก เพราะมันสะท้อนการซื้อและขายออกนะครับ จนเกือบหมดแล้ว ดังนั้นต้องฟอร์มตัวใหม่ ราคาหุ้นจะเข้าสู่กรอบ sideway นะครับ ดังนั้นถ้าใครมาดักซื้อตรงนี้บอกว่าโห under value พี่ถูกแล้ว แล้วมันดีด อย่าไปหวังว่ามันจะ new high ทันที มันจะไม่ new high ทันที มันอาจจะดีดแล้วก็ไปพักต่ออีกระยะเวลาหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นนะครับ ดังนั้น ถอยกลับมาดูหุ้นตัวหนึ่งก่อนที่เราเบรกไป คือหุ้นตัวนี้ จำตัวนี้ได้ไหม พลังงานบริสุทธิ์ จ้ะ วิ่งงี้เลย กรีดกราดมาก แต่ ทุบครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันสิบแปด ขึ้นย่อวิ่งทุบ ผมถามว่า เกินครึ่งป่ะ เกินสองส่วนสามป่ะ เกิน ถูกไหมครับ วอลลุ่มที่ขายออกมาเยอะ มหาศาล ดีดกลับเป็นแท่งเขียว ทุกคนบอกเย้กลับมาแล้ว เข้าไปซื้อกันใหม่ อย่าหวังว่าจะนิวไฮจ้ะ ไม่มีทาง ไม่มีทาง นะครับ หนึ่ง
ซี เอส ไอ Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวีชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือ แอดไลน์ at csisociety
ถอยลึก หลุด สองส่วนสาม ของขาขึ้น สอง วอลลุ่มที่ขายออกมาเยอะมาก นะครับ อันที่สาม ขายังไม่ครบ ถ้าคุณตี trend line ตก trend line มีสามขาตก trend line แปลว่า ชุดขาขึ้นสามขานี้จบแล้ว ดังนั้นเวลาคุณวัดระยะความสูง คุณต้องวัดจากนี่ไปนี่ จากจุดข้างล่างไปนี่ จุดแรกที่คุณตี trend line ขึ้นไป แต่ถ้าคุณตี trend line แล้วลงมาตรงนี้ยังไม่หลุด trend line แปลว่าขานี้ยังไม่จบ เวลาคุณวัดระยะว่ามันจะถอยลึกเท่าไหร่ คุณวัดแค่ท่อนบน แต่ถ้าตก trend line เมื่อไหร่ คุณต้องวัดจาก high มัด low ถึงอันล่าง เป็นความสูง ที่คุณจะวัดว่ามันถอยได้ลึกเท่าไหร่ โอเคไหมครับ อันนี้คือวิธีดู อ่ะ มันก็มาย่ำลงเด้งลง สามขา อ่ะ ครบ ย่ำ เกิดแนวรับอันใหม่ ถูกปะรู้ได้ไงว่าจะขึ้น แนวรับอันใหม่ แนวต้าน เด้ง ถอย ครึ่งเดียว ดีดแท่งเขียว มีโอกาสขึ้นมากกว่าลง คุณก็ไปดูเอาแล้วกันว่าขึ้นด้วยเหตุอะไร ถามว่าซื้อได้ไหม ได้ ซื้อได้ ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน พัก ตี trend line ตรงนี้หลุด trend line ไหม ไม่หลุด แปลว่าเช็คความสูงแค่นี้ ถอยแค่หนึ่งในสาม แล้วมันเริ่มงัดเป็นแท่งเขียว แปลว่าไปต่อนะครับ เทสแนวต้านถอยดีด ขึ้นไป ถ้าคุณตี trend line แค่นี้ ทะลุ trend line ยัง นั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าความสูงในการเช็ค คุณก็ต้องเช็คจาก high to low นี้ ไม่ใช่ low นี้ ถึงครึ่งไหม ไม่ถึงเนาะ พักน้อยแปลว่ามีโอกาสขึ้นต่อไหม มี ขึ้นไปแล้วผ่านไหม ไม่ผ่าน หลุดไหม หลุด หลุดครึ่งยัง หลุดแล้ว หลุดสองส่วนสามยัง จากความสูงนี้นะ หลุดแล้ว เทสแนวรับ เด้ง เด้งเยอะเด้งน้อย จากข้างบนลงมาข้างล่าง เด้งเยอะเด้งน้อย เออ เด้งน้อยแล้วกลับตัวเป็นแท่งแดงหลุด แปลว่าลงเยอะไหม เยอะ เมื่อกี้เราผมผมถามคุณขึ้น ย่อน้อยไหม น้อย แปลว่าไปต่อถูกปะกลับข้างนี่ ลง เด้งเยอะเด้งน้อย น้อย ถ้ามันเด้งกลับมาเยอะแปลว่าลงยาก ถูกไหม มันเด้งนิดเดียวแล้วกลับเป็นแท่งแดงจะเหลือเหรอ คำถามคือลงไปได้เท่าไหร่ ทุกระดับ หนึ่ง สอง สาม ลงไปทดสอบแนวรับ ได้ทุกแนว
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ